ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับนิมิตไลฟ์สไตล์ครับ วันนี้เราก็พามาดูไม้ดอกครับ โป๊ยเซียนครับ โป๊ยเซียนพวกนี้จะเป็นดอกใหญ่นะครับ เทียบกับเหรียญบาทนะครับเดี๋ยวก่อนเราให้ดูครับเหรียญบาทครับเห็นนะครับ เหรียญบาทกับดอกครับ หาตัวที่เห็นได้ชัดนะครับ ครับเหรียญบาทกับดอกนะครับ พวกนี้จะดอกโตมากครับเห็นครับเหรียญบาท ตรงนี้จะเป็นดอกขาวครับดอกขาวขีดเขียวนะครับ ซึ่งเป็นดอกที่ใหญ่มากนะครับ ตัวนี้เป็นสายพันธุ์ใหม่นะครับ ที่ไม่ใช่ดอกปกติเหมือนที่เราปลูกกันนะครับจะใหญ่มากเป็น2 เท่านะครับ ที่จริงผมไม่ค่อยได้สะสมโป๊ยเซียนนะครับเพราะว่าเป็นไม้สายเก่าครับที่เขาปลูกกันทั่วๆครับพอมาเจอไม้สายนี้ก็ดอกใหญ่มากครับก็เลยเก็บไว้สัก 2-3 สีพวกนี้ครับ ก็ปลูกไว้หลังบ้านบ้างนิดหน่อยครับก็ตัวนี้คือตัวที่อยู่หน้าบ้านก็เอามาโชว์นะครับ ก็ดูแลดูนะครับดอกเขาจะใหญ่ไหมครับดู ดอกเขาใหญ่ไหมครับ อันนี้ถ้าดูในมือถือใกล้ก็เหมือนกับดอกใหญ่ถ้าอยู่ไกลก็เหมือนกับดอกเล็กครับแต่ว่าถ้าเทียบกับเหรียญบาทจะรู้ได้ครับเห็นไหมครับขนาดครับ ดอกจะใหญ่มากครับแล้วจะขาวแบบโอโม่ครับขาวบริสุทธิ์มากครับ ก็ตอนนี้ก็มีหน่อแล้วนะครับ หรือถ้าหน่อเขาโตกว่านี้ครับเราก็ค่อยปักชำนะครับพวกนี้จะปักชำง่ายนะครับจะแช่น้ำก็ได้ครับปักกับดินก็ได้หรือปลูกปกติธรรมดาก็ได้ครับ บางทีอยากให้ไวเราก็อบด้วยครับอบด้วยถุงครับคืออบควบแน่นนะครับคือปลูกแล้วถุงมัดนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับพวกนี้ก็ปลูกง่ายครับตายยากนะครับ แต่เขาไม่ชอบน้ำเยอะแค่นั้นเฉยๆนะครับ2 วันลดครั้งก็ไม่เป็นไรนะครับ ส่วนมากผมจะลด2 วันครั้งครับดินแห้งครับเดี๋ยวต้องลดแล้วนะครับ เราต้องดูที่ดินนะครับ อันนี้ ก็ไซส์ยักษ์นะครับ ดอกโตมากครับ เหรียญบาทเห็นไหมครับเหรียญบาท เหรียญบาทครับ อันนี้ก็เป็นไซส์ยักษ์ครับเลี้ยงทั่วไปนะครับไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรนะครับ วันนี้มาโชว์โป๊ยเซียนนะครับ อยากให้รู้ครับดอกเขาใหญ่มากๆเลยนะครับ เหรียญ10ผมไม่มีเหรียญ10นะครับแต่เหรียญ10ก็ดูเล็กไปนะครับ หรือเหรียญครับ หาเหรียญก่อน มีเหรียญ5ครับเดี๋ยวเหรียญ5เหรียญ5ก็เล็กไปนะครับ มาเหรียญ5นะครับ ถ้าได้เห็นต้นจริงครับจะตกใจครับดอกจะใหญ่มากครับเป็นดอกกุหลาบครับน้องๆชบาครับดอกชบาเนี่ยครับ คือเราไม่ต้องใส่ปุ๋ยอะไรเขาก็โตนะครับ ผมก็ใช้ดินปลูกทั่วไปครับกาบมะพร้าวดินถุง10 บาทพวกนี้ครับ บางทีเราอาจจะใส่ ปุ๋ยคอกอะไรบ้างหรือไม่มีก็ใส่ปุ๋ยสูตร15นะครับ ปุ๋ยส่วนโป๊ยเซียนนะครับ ก็เป็นอีกต้นนึงครับที่อยากจะนำเสนอนะครับน่าสะสมน่าปลูกนะครับ ยิ่งโตดอกเขาก็จะยิ่งแน่นนะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ